สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม minecraft กันนะครับ พอดี minecraft มันอัปเดตพอดีผมเลยก็จะมาเล่น EP 3 ให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ ก็คือวันนี้ผมได้เคลียร์ของก่อนที่ผมจะอัดคลิปนะครับ ผมได้เคลียร์ของอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ผมเพิ่งเคลียร์ของไปนะครับ วันนี้ผมก็จะมาตัดไม้กันครับ เดี๋ยวผมไป ดูก่อนนะว่ามีหินเปล่าข้างล่างอะครับ ไปดูก่อนว่าผมไม่ได้เล่น minecraft นานมาก ก็คือผมก็จะฟาร์มไม้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผม จะไปขุดหินแถวตรงนี้ก่อนเลย ก็คือแบบ ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียหาย ผมขุดตรงนี้เลยถ้าปรับแต่ง ว่าให้มันเหมือนว่ามันเป็นยังไงอะครับ ให้มันสวยอะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วนะครับ แล้วผมจะคราฟขวานอันนี้ผมไม่ได้เล่นนานมากๆมาดูของผม อันนี้ผมได้มา เดี๋ยวผมก็ต้อง ทุบก่อน ผมได้มา แล้วผมก็จะคราฟ อันนี้นะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมได้ยินเสียงพัดลมไม่เป็นไรหรอกครับ ผมจะตัดไม้ตอนกลางคืนนะครับ ตัดต้นแรกเลย ชุบ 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 เดี๋ยวผม วางหินไว้ก่อนนะครับ ว่ามีอะไร เดี๋ยวผมค่อยมาทุบหินนะครับเดี๋ยวผมจะไปนอนก่อน นอน ถือว่าวันนี้ดีนะครับถือว่าอาจจะเล่นยากนิดนึงเพราะเป็น minecraft รุ่นใหม่นะครับ เดี๋ยวผม ไปทุบ เดี๋ยวผม ลองเคลียร์ดินตรงนี้ก่อนนะ เอ้ย กล่องอะไรอะ กล่องอะไรอะ เดี๋ยวผมลองเปิดดูเลยนะคะเป็นกล่องอะไร เฮ้ยเจ๊ ของดี เฮ้ย ได้ของดี โอ้ ทุบก่อนเลย ตัดเลย โอ้ เดี๋ยวของดี เฮ้ย ของดี ยังรีบใส่เลยชุดเกราะ เออว่าของดี เฮ้ย ของดีของดีเฮ้ยให้ enchant มาด้วย อย่างนี้ก็ดีแล้วล่ะสิ ดีแล้ว อย่างนี้ผมก็มีอำนาจในการ ขุด หินแล้วล่ะสิ มาดูดิ เดี๋ยวผมก็จะเคลียร์นะครับ เอ้ยอย่างนี้ก็ดีแล้วดิ นี่ โอ้ my god อี อย่างนี้ก็ดีดิ เดี๋ยวผมขึ้นไปเอาถ่านก่อนนะครับ คือตรงนี้ด้วย โอ้ของดีของดีครับผู้ชม อันนี้ผมขุดมาเมื่อก่อนนะครับ เป็นไม้นะครับที่ผมฟาร์มไว้นะครับ ผมไม่ได้เสกมานะครับ อันนี้ผมฟาร์ม มานะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาขุด กันนะครับ ลงไปไกลข้างล่างเลยนะครับ เย้ เฮ้ยอันนี้ได้ฐานนี่แหละครับท่านผู้ชม ผมได้ฐานมาจากตรงนี้นี่แหละ อันนี้ผมได้ฐานมาจากแถวๆนี้นี่แหละ ผมเลยก็ได้ฐานมาเยอะมากๆ คุณลงไปต่อ คุณลงไปต่อ นะครับท่านผู้ชม อ้าวแบตผมเหลือ 10% อยู่ๆผมเคลียร์มาแล้วผมได้ไอเทมนี้ของโกง พี่อันนี้ของโกงนะเนี่ย อันนี้ของโกง แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมหยิบสายชาร์จแป๊บนึง ผมกลับมาแล้วเมื่อกี้ผมแค่ไปหยิบสายชาร์จเพราะแบตผมใกล้จะหมด นี่แหละแถวๆนี้นี่แหละเจอถ่านเยอะสุดผมแล้วก็ได้ถ่านไปเยอะมาก นี่ แถวๆนี้เนี่ย ผมได้มาจากแถวๆนี้ แถวๆนี้ถ่านเยอะมาก จะปักไฟก่อน แถวๆนี้น่าถ่านหมดแล้วนะครับ เอาคุณลงไปกันต่อเลยนะครับ คุณลงไปต่อ ต่อขึ้นนะครับ เฮ้ยอย่างนี้แป๊บนึงนะคะท่านผู้ชม ผมเจอของดี ผมได้ไอหินนี้มา แปลว่าผมจะทำแบบนี้ได้ดิ ทำประตูมิติ ลืม นี่เราไปโลกนรกกันได้แล้วนะครับ ลืม เพราะมันสามารถไปโลกนรกได้แล้วนะครับ ออกไปแล้วผมจะไปสร้างประตูนรกนะครับ แต่ในเกม minecraft ไม่มีประตูสวรรค์นะครับ ทำตรงนี้เลย ทำตรงนี้เลย ผมจะเอาดินมาแล้วผมจะอุดนะครับ เอาหินมา ชึบชึบ ชึบชึบชึบ หาวาง วาง วาง ได้แล้วนะครับ ลืมไปผมมีไฟแช็กอยู่นะครับ ชึบ ผมได้ประตูนรกแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะโผล่ไปที่ไหน ไปกัน ผมมานรกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าในนรกมีอะไรบ้าง ผมอยู่ในป่านะครับ ผมโผล่มาอีกมิติหนึ่ง เดี๋ยวผมเอาหินมาวางก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าแถวๆนี้มีหรือเปล่า ขึ้นไปขึ้นไป เฮ้ยอย่างนี้ผมก็ได้บล็อกใหม่ในการสร้างบ้านแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ประตูมิติใหม่นะครับ ผมวางก่อน เดี๋ยวผมไปสำรวจกันก่อนว่าในป่านี้มีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวผมจะเก็บไอ้พืชเล็กๆมานะครับ โห เฮ้ย อันนี้ถือว่า ดีนะครับ ผมต้องสำรวจ นี่ผมต้องสำรวจของจริงเลย ตึก อ๋อไม่ต้องใช้ที่ขุด เดี๋ยวผมสำรวจไปก่อน ตัวใส่น่าจะไม่มีอะไรนะครับ เฮ้ย มีลาวาด้วยมีลาวาด้วยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยกับตก เดี๋ยวผมไปสร้างทางกั้นก่อนนะโอ้มีพืชใหม่ด้วย ต้องเก็บไปก่อน เอาสร้างที่กั้นก่อน สร้างที่กั้นก่อนนะครับท่านผู้ชม สร้างที่กั้นแล้วนะครับ ผมจะได้กันตกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปก่อนเลยนะครับ ทุบก่อนนะครับ ชึบ อาจจะขึ้นไม่สะดวกหน่อยนะครับเพราะผมไม่ได้ทำทางเดินนะครับ ไปนรกกับโลกปกติกันนะครับ ประตูมิติ วัวย่างวัวย่าง กลับมาแล้วนะครับ อย่างนี้ก็ดีอยู่นะคะเดี๋ยว ผมจะเตรียมของก่อนนะครับอันนี้ไม่ใช่ อัน นี้ก็ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวปลูกสวนก่อนนะครับแต่ผมไม่ได้ของอันนี้ผมอยากได้ไอ้ที่ปลูกสวนมากๆเพราะผมอยาก เอาไปปลูกพืชนะครับผมจะได้มีอาหารกินนะครับ ไปกันไปกันนะผู้ชม เดี๋ยวผมจะ ไปทางเดิมนะครับ ผมลืมขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมไป ตรงนั้นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นทางเดิมนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปก่อนนะครับ เหมือนทางเดิมก็จะ ผมอาจจะลืมๆเลยนะครับ เพราะผมไม่ได้เล่นนานนะครับ จนมาครับอัปเดตเลย ไป เฮ้ยตก ปึ๊ก อย่ามายุ่งกับสวนค่ะ เดี๋ยวผมขุดหญ้าก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมขุดหญ้าแถวๆนี้มันมืดๆนะคะเดี๋ยวผมจะปักไฟก่อนนะครับ แถวๆนี้มันอาจจะเงียบๆมากๆเลย เดี๋ยวผมทุบอ้อยตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปปลูกอีกฝั่งหนึ่งนะครับรู้ว่ามันยังไม่โตแต่มันโตได้แต่ต้องใช้เวลานะครับ อยากให้เขาให้คาดมาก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 เลยนะครับ เพราะ ผมจะได้แบบ ไอ้นี่นะครับ ผมจะได้แบบเคลียร์ได้นะครับไอ้ที่ขุดนี้ก็เร็วเหมือนกันนะ เร็วมากด้วยซ้ำ เดี๋ยวผมจะไปหาหญ้าก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปนรกต่อเลยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทำแบบนี้กันเลยก็คือผมอ่ะ จะไปที่นรกกันเพื่อที่จะหาไอเทมใหม่นะครับ เอาไปสร้างบ้านไม่รู้ว่ามันจะไหม้หรือเปล่าเพราะมันเป็นนรกพืชของนรกนะครับ ไปกัน ไปกัน ชุบ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ มาถึง ใกล้จะถึงนรกแล้วมาตอน มาถึงแล้วนะครับ ผมจะสร้างเป็นคล้ายๆป้อมปราการแล้วกันนะครับ มันจะได้ปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวผมจะปักไฟนะครับ เพื่อที่จะได้ทำสัญลักษณ์ว่าแถวๆนี้ผมมาแล้วนะครับ เฮ้ย ว้า ไปสำรวจกัน ไม่รู้ว่าจะมีสิ่งชีวิต เฮ้ยอะไรอ่ะ ชึบ เฮ้ยทอง เฮ้ยได้ทอง เดี๋ยวผมปักขอนะครับ ลาวา อันนี้แร่อะไรอ่ะ เดี๋ยวผมลองขุดก่อน เฮ้ยผมได้แร่ใหม่ๆเต็มเลยเดี๋ยวผมจะสำรวจว่ามันมีแร่ใหม่ๆอีกหรือเปล่านะครับ มันแปลกหน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมโดนไฟ burn โดนปุ่ม ผมโดน burn โดน burn แถวๆนี้เดี๋ยวผมจะสำรวจแถวๆตรงนี้ก่อนนะครับคลิปนี้ เพราะไม่รู้จะมีสิ่งมีชีวิตอะไร อันตรายหรือเปล่าที่จะ ฆ่าเรานะครับ ก็ไม่มีนะครับเดี๋ยวผมกลับ ไปดูก่อนนะว่ามันเป็นอะไรเดี๋ยวผมดูก่อน gold nugget อ๋ออันนี้คือ gold nugget นะครับก็คือเศษทองนะครับอันนี้คืออะไร Nether quartz เป็นแร่อะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมต้องกลับไปก่อนนะครับ ผมจำทางกลับบ้านไม่ได้ เจอแล้ว โชคดีที่ผมเอาไฟมานะครับ ผมจำทางกลับบ้านไม่ได้แล้ว เฮ้ย ป่าสีแดงก็มีด้วยเหรอครับเดี๋ยว ผมค่อยสำรวจนะครับเผื่อมันจะมีอะไรอันตรายอยู่นะครับ แถวๆตรงนี้น่าจะปลอดภัยนะครับ ผมดูแล้วน่าจะปลอดภัย 100% นะครับ ไป กัน ไปถึงบ้านแล้วนะครับ ผมก็จะกลับบ้านไปแล้วครับ มันน่าจะคราฟเป็นบล็อกทองได้นะครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสามารถคราฟเป็น เฮ้ยสามารถคราฟเป็นแท่งทองได้นะคะผมมีแท่งทอง3อัน ท่านผู้ชมผมมีแท่งทอง3อันนะครับ ผมได้มา แล้วควอตล่ะ ทำอะไรได้ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าควอตเฮ้ยสามารถคราฟเป็นอุปกรณ์ทองได้นะครับแต่ผมไม่คราฟนะครับ เดี๋ยวดูก่อน ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เผื่อ อ่ะเฮ้ยสามารถอัดเป็นบล็อกควอตได้นะครับ ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บเข้ากระเป๋ากล่องก่อนนะครับ ส่วนใยแมงมุมไม่ต้อง เอาไปใช้เลยหรอก ก็แค่ใยแมงมุมไม่รู้ผมจะไปทำอะไร เดี๋ยวผมไปปลูก ก่อนนะครับ อ้อยนะครับเพราะผมจะเอาไปทำเป็นหนังสือนะครับ ทำหนังสือดิ เพราะผมจะทำโต๊ะเอนชานนะครับ มาถึงไร่ของผมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมปลูกอ้อยตรงนี้นะครับ ปลูกอ้อยแถวๆตรงนี้ มันจะได้แบบ เร็วๆนะครับ ผมมีอ้อยแค่2อัน เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะครับ ชุบชุบชุบ ชุบชุบ ชุบ เดี๋ยวท่านผู้ชมครับแต่ถ้าวันไหนผมว่างนะครับว่างแบบว่างสุดๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตามล่าหาสมบัติกันนะครับใน เกม minecraft นะครับ เดี๋ยวผมจะไหนว่างๆสุดๆเลยเพราะสมบัติมันตามหายากมากๆเลยนะครับ เดี๋ยววันไหนผมว่างมากๆเดี๋ยวผมจะหา สมบัติให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ผมก็แค่ไปวางอ้อยเฉย พวกนี้สามารถทำอะไรได้ เขียนอะไร อ๋อสามารถทำอันนี้ได้ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวผมก็จะไปตัดไม้กันนะครับเดี๋ยวผมจะไปตัดไม้ที่โลกนรกนะครับ ผมจะดูว่ามันจะได้ทำอะไรได้ เดี๋ยวลืมเก็บไม้ เสี่ยวก็ตกอ่ะ เสี่ยวจริงๆนะครับท่านผู้ชม ทำกันตกเอาไว้ข้างหลังก็ด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวผมทำกันตกเอาไว้ เสร็จแล้วนะครับ แล้วผมต้องทำทางขึ้นด้วยนะครับ ทำแบบนี้ ทำ อย่างนี้ก็เข้าได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปตัดไม้นะครับ ตัดไม้ โหอันนี้สูงจริง เอาเก็บมา แล้วนะครับ ขุดไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปอีกบล็อกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่านี่สามารถคราฟเป็นบล็อกไม้แบบนี้ได้นะครับก็เหมือนโลกเหมือนแต่อยู่คนละโลกกันนะครับอันนี้ มันสามารถกันไฟได้ด้วยนะคะเมื่อกี้ ต้นไม้ที่ผมเห็นตอนที่มันลาวามันไหลอะค่ะมันโดนลาวามันไม่เห็นเป็นไรเลยนะคะเพราะมันกันไฟได้ ตัดไม้ เดี๋ยวผมจะ เอาไปสร้างนะครับเพราะมันกันไฟได้นะครับ ชุบ ขุด ตกลงไปแล้ว ชุบ เสียก็ตกลาวาจริงๆ อันนี้เสียจริงนะครับ ชุบ กลับขึ้นมาแล้วเออผมจะกลับมิตินะครับ กลับมาโลก กลับมายังโลกอีกที นะครับ กลับมาถึงโลกแล้ว อ้าวเกือบตกเกือบตก เอาผมว้ามาที่ไหนก็ไม่รู้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมกลับประตูมิติก่อน ผมอาจจะวาร์ปผิดก็ได้นะครับเมื่อกี้ผมไปที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ เมื่อกี้ตก ผมว่ามาที่ไหนก็ไม่รู้ ผมต้องกลับหลังประตู ผมงงไปหมดแล้วเนี่ย หรือต้องกลับหลังประตู เหมือนจะถูก หรือลองดูก่อน ลองดูก่อนท่านผู้ชม อ้าว กลับมาจุดนี้เฉยนะครับท่านผู้ชม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอหาทางกลับบ้านก่อนนะครับท่านผู้ชม อยู่ๆผมว่ามาที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หาทางกลับบ้านก่อน วันนี้เราจะมาสำรวจนรกกันนะครับ Let's go.